ขอบคุณครับเก่ง
เอาวันนี้น้องภูมินะครับ ก็มากินไอติมอีกแล้วโอ้โหวันนี้ไอติมอะไรภูมิ
ให้พ่อดูหน่อย
ให้พอดูหน่อยดิ
เฮีย
ฮะ
เฮีย
หมีแพนด้านะครับไหน โอ้โหแล้วไม่หัวหายไปไหนพอดูดีๆหน่อยดิ อร่อยไหมอ่ะกินเลยกินเลยให้แม่ช่วย
ใส่จานไว้เดี๋ยวละลายเดี๋ยวร่วง
โอ้โหเป็นไงบ้างอร่อยปะ โอ้โห
มองมอง
ตอนนี้นะครับน้องภูมิก็กินไอติมหมีแพนด้า
หมดแล้ว
โอ้โหครับเมื่อกี้เล่น แทมโพลีนมาเหนื่อยๆนะครับก็พักกินไอติมหมีแพนด้าก่อนนะครับ กินเป็นมะนะกินไอติมเป็นมะนะ
กัดเลย
อ่าแต่กินเสร็จนะครับก็ รอไปเล่นสไลเดอร์ต่อนะครับ โอ้โห หมีแพนด้านี่ก็ซื้อมาจากเซเว่นเท่าไหร่นะแม่หญิง
สิบบาท
อ่ะละสิบบาทนี่ หมีแพนด้านี้เอสกิโม นะครับ เอ้าละเลงไปละ
ไหม
เอ้ามีพี่มานั่งรอตรงนี้ด้วยอ่ะ เอ้าแบ่งแม่กินด้วยอ้ำโอ้ยแม่กัดหัวไปแล้วโอ้ แม่กัดหัวหมีแพนด้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเล่นเสร็จเราสไลเดอร์กันต่อเนาะ
ดูปากปากพ่อดูดิ
ว้าย เลอะหมดแล้ว
เอาปากให้พ่อดู ไม่เล่นเนี่ยกินเลยดิ
นี่ข้างหน้าบ้านก็มีน้ำตกนะครับนี่ นั่งกินหน้าน้ำตกนะ
มันตกจำร้อน
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้า
พี่ปออยู่ปออะไรละปสามปสามเหรอดูที่ปสามก็สไลเดอร์กันยังไงครับ เอ้า ว้า <laughs> ขาจะถึงอยู่แล้วอะ เดี๋ยวมาดูของภูมิกินไอติมต่อดีกว่า ไอติมหมีแพนด้าเอาพี่ปอจับจานให้หน่อย หมีแพนด้าหมีแพนด้า แม่เอาผ้ามาเช็ดแล้วล่ะอร่อยป่ะภูมิ อร่อยไหมภูมิ อืม
ไปโรงเรียน
ให้พี่ปอยกินมั่งได้ไหม มองหน้าเขา <laughs> ได้ไหมให้พี่ปอยกินมั่งได้ไหมโอ้หมีแพนด้ามันไปเป็นตัวแล้วนั่นน่ะ อ๋อไปจิ้มมีการไปจิ้มเลยนะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้น้องภูมิก็มากินไอติมพักนะครับ เดี๋ยวพอพักเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นสไลเดอร์ต่อเลยนะครับนี่นะครับ โอ้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวขอน้องภูมิกินไอติมไอศครีม หมีแพนด้าเอสกิโมก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้รีบ